Toyota Camry นะคะ 2.0G ปี 2015 สีดำค่ะ เขาเป็นตัวที่ minor change แล้ว ในส่วนของด้านหน้าเนี่ย ก็จะทำมาใหม่สวยงามมากค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ VVTiW 2,000 cc นะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง D4S แล้ว บริเวณนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะ แต่จะใช้ได้สำหรับ iPhone 10 ขึ้นไปนะคะ ถึงจะชาร์จไฟบริเวณนี้ได้ สวัสดีค่ะ พบกับรายการแนนไนตัส by เก่งพระราม 9 กันอีกเช่นเคยนะคะ กับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงค่ะ สวัสดียามบ่ายผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศดีมากๆเลยค่ะแนนก็เลยอยากจะเอารถยนต์1คันนะคะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์โควิดของเรานะคะ ก็ยังคงต้องเคร่งครัดในมาตรการการดูแลตนเองนะคะ การ์ดอย่าตกค่ะ การมีรถส่วนตัวใช้ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับรถสาธารณะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆในช่วงนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะแนนก็จะรีวิวเป็นรถเล็กนะคะ รถอีโคคาร์ต่างๆนะคะ ที่เห็นกันบ่อยๆแหมวันนี้นะคะ ได้ฤกษ์งามยามดียินดีมากๆเลย เพราะว่ารถยนต์ที่แนนจะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นรถยนต์หรูนะคะ สไตล์ Exclusive นะคะ เป็นรถยนต์สไตล์ผู้นำค่ะ เพราะรถยนต์ในวันนี้นะคะ คือคันนี้เลยค่ะ Toyota Camry นะคะ 2.0G ปี 2015 สีดำค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมรอบๆคันนะคะ ทุกซอกทุกมุมเลยว่ารถยนต์ Toyota Camry คันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจจะน่าใช้แค่ไหนไปชมกันค่ะ คันนี้ผ่อนแค่เพียง 10,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 10,000 ต้นๆ แค่นั้นเองค่ะ แถมยังไม่พอนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดี รายได้อาชีพชัดเจนนะคะ สามารถซื้อได้คนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำเลยค่ะ เรายังมีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ เริ่มต้นแค่เพียง 2.794 ปีเท่านั้นค่ะ แนนจะพาชมความ Exclusive ของคันนี้นะคะ เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เพราะว่า Camry คันนี้เนี่ยเขาเป็นปี 2015 แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจึงเป็นตัวที่ minor change แล้ว ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะทำมาใหม่สวยงามมากค่ะ บริเวณนี้นะคะเหนือไฟนะคะจะเป็นคิ้วโครเมียมยาวตั้งแต่ไฟด้านซ้ายไปจนถึงด้านขวา เพิ่มความสวยงามค่ะ บริเวณตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของแบรนด์โตโยต้านั่นเองค่ะ ด้านหน้าที่เป็นบริเวณจุดกลมๆ 2 จุดนี้นะคะ จะเป็นเซ็นเซอร์ ซึ่งจริงๆ แล้วคันนี้เขาเป็น park sensor ก็คือมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยค่ะ เป็นระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาในรถยนต์ Toyota Camry คันนี้ค่ะ เราดูกันในส่วนของด้านหน้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนพาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ VVTiW 2,000 cc นะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง D4S แล้วอย่างที่บอก ลูกค้าบางท่านอาจจะกังวลว่าถ้าเป็นเครื่องที่ 2,000 cc ขนาดนี้จะสิ้นเปลืองพลังงานไหม ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ คันนี้นะคะสามารถเติม E20 ได้ด้วยรองรับ E20 ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็หมดห่วงเรื่องของการสิ้นเปลืองพลังงานค่ะ ภายในห้องเครื่องก็สะอาดเรียบร้อยสวยงามดีค่ะ ไม่มีส่วนไหนนะคะที่มีรอยน้ำมันเยิ้มจากซีลยางหรืออะไรต่างๆเลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอน เพราะว่าดูจากหัวน็อตนะคะนี่ค่ะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเหมือนเดิมทุกจุดเลย จุดที่แต้มสีตรงนี้ก็คือ QC จากโรงงานก็อยู่ในเดิมค่ะ เครื่องยนต์นะคะก็ใช้งานปกติ เพราะระหว่างถ่ายทำเนี่ยแนนก็สตาร์ทรถไว้ตลอดเลย ตรงนี้ลูกค้าสามารถสบายใจได้เลย เพราะว่าเรามีรับประกันอยู่แล้วว่ารถทุกคันของเก่งพระราม 9เนี่ยจะต้องไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีน้ำท่วมค่ะ เราชมกันในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าและห้องเครื่องกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนพาชมต่อในส่วนของด้านข้างกันเลยค่ะ มาชมกันต่อในส่วนของดีไซน์ด้านข้างนะคะ ด้วยความที่ Toyota Camry คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ทรงซีดานนะคะ ซึ่งเป็นซีดานขนาดใหญ่ รูปลักษณ์ของเขาเนี่ยก็จะให้ความหรูหรานะคะ ความ Exclusive แล้วก็ดูภูมิฐานด้วยนะคะ สังเกตการตกแต่งนะคะ อย่างเหนือบริเวณกระจก ตั้งแต่กระจกหน้าจนถึงกระจกหลังนะคะ จะยาวไปด้วยขอบโครเมียมแบบนี้ตลอดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ ในส่วนของกระจกข้างจะเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้า ซึ่งมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกข้างด้วยนะคะ บริเวณแก้มนะคะ ก็จะมีสกรีนรหัสของเครื่องยนต์ไว้ นั่นก็คือ VVTiW นั่นเอง ในส่วนของล้อรถยนต์นะคะ คันนี้เขาจะเป็นล้อขอบ 16 เป็นล้ออลลอยแท้จากโรงงานจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย คันนี้เขามาพร้อมกับระบบกุญแจอัจฉริยะหรือ Immobilizer นั่นเองนะคะ เราไม่ต้องใช้กุญแจเนี่ยเพื่อกดเปิดล็อกเลยค่ะ เราสามารถปลดล็อกได้จากตรงนี้เลย ก็สามารถเปิดประตูได้แล้วนะคะ ถ้าหากว่ากุญแจอยู่ในระยะเซ็นเซอร์ หรือถ้าหากว่าเราต้องการที่จะล็อกรถยนต์นะคะ แค่แตะปุ่มตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ยังเป็นระบบความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ เราดูกันในส่วนของด้านข้างไปแล้ว ไปต่อกันที่ในส่วนของดีไซน์ด้านหลังเลยค่ะ โดดเด่นมากๆนะคะ ด้วยไฟท้ายแบบ LED แบบ 2 ชั้นแบบนี้นะคะ สวยงามเพิ่มเติมด้วยขอบโครเมียมนะคะ ที่เป็นคิ้วโครเมียมคาดยาวตั้งแต่ไฟด้านซ้ายจนถึงไฟด้านขวาตรงนี้นะคะ และที่เห็นเป็นจุดกลมๆ 4 จุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลัง ซึ่งอย่างที่แนนบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าคันนี้เนี่ยเขามี park sensor ก็คือเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะ บอกชื่อรุ่นนะคะ Camry ทางด้านขวานะคะก็จะบอกรหัสของเครื่องยนต์นะคะ D4S แล้วก็ 2.0G นะคะ บอกกำลังเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูกันต่อในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยเขาเป็นซีดานไซส์ใหญ่เพราะฉะนั้นบอกก่อนเลยว่าที่เก็บสัมภาระของเขาเนี่ยต้องสามารถเก็บได้เยอะอย่างแน่นอนค่ะ โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าที่เก็บสัมภาระด้านท้ายตรงนี้นะคะ สามารถจุตัวแนนเองได้ประมาณ 4 คนเลยค่ะ เพราะว่ากว้างมาก เก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยค่ะ สะอาดเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะคะ ในส่วนนี้ ในส่วนของแม่แรงยางอะไหล่นะคะ ก็ยังอยู่ครบถ้วนค่ะ คันนี้สมบูรณ์มากๆค่ะ ใครที่ได้เป็นเจ้าของ Toyota Camry คันนี้คนถัดไปบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าคุ้มค่ามาก สังเกตกันต่อในจุดนี้นะคะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ อย่างที่บอกเรารับประกันว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยโดนชนมาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง ฝากระโปรงด้านท้ายก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆค่ะซีลยางหัวน็อตนะคะ นี่ซีลยางจิกลงไปก็ยังนิ่มอยู่นะคะ หัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆเลยค่ะ กระจกนะคะก็ไม่เคยเปลี่ยนมาแสดงว่าไม่เคยโดนชนมาอย่างแน่นอน เราดูกันครบจบแล้วนะคะ ภายนอกทั้งหมด เดี๋ยวแนนพาไปชมฟังก์ชันออปชันและการใช้งานภายในกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็ลองเข้ามานั่งภายใน Toyota Camry คันนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าความรู้สึกแรกเมื่อขึ้นมานั่งเนี่ยรู้สึกได้ถึงความหรูหราความ Exclusive ของคันนี้มากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าภายในของเขาเนี่ยจะเป็นภายในสีครีมหรือสีเบจจะมีสลับสีดำแค่นิดหน่อยแค่ช่วงบริเวณคอนโซลด้านหน้าแค่นั้นนะคะ เลยทำให้รู้สึกสบายตานะคะเบาะของเขาก็เป็นเบาะสีเบจเช่นเดียวกันค่ะ และคันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเนี่ยก็จะมีข้อดีในเรื่องของการทำความสะอาดก็คือไม่เลอะง่ายนั่นเอง เบาะคู่หน้าของเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ 8 ระดับนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ปรับเอนปรับเลื่อนบริเวณตำแหน่งของเขานะคะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังก็คือสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยสะดวกสบายมากๆค่ะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นแสงสีฟ้า ซึ่งเป็นแสงสีฟ้าที่ไม่ได้แสบตาก็คือสบายตา จอต่างๆบอกค่าได้อย่างชัดเจน ซึ่ง Toyota Camry คันนี้เขาจะมีจอตรงกลางเพิ่มขึ้นมาที่เรียกว่าจอ MID จอ MID เนี่ยจะบอกค่าต่างๆ เวลาที่เราขับขี่อยู่ เช่นตำแหน่งของเกียร์ ระยะกิโลไมล์ที่รวมทั้งหมดนะคะ บอกทริปต่างๆนะคะ ถัดมาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ซึ่ง multifunction เนี่ยจะควบคุมหลายระบบ ทางฝั่งซ้ายจะควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง นั่นก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนั่นเองนะคะ แต่ฝั่งขวาด้านล่างนี้นะคะ จะเป็น Cruise Control หรือระบบควบคุมความเร็วขณะวิ่งทางไกลนั่นเองนะคะ ส่วนปุ่มด้านนี้นะคะจะไว้ควบคุมจอ MID นั่นเองค่ะ วิสัยทัศน์ในการมองของคันนี้นะคะ ถือว่าดีมากไม่มีมุมอับเลย แม้แต่ผู้หญิงตัวเล็กแบบแนนเนี่ยขับแคมรี่สบายๆเลยค่ะ เพราะว่าวิสัยทัศน์เขาดีมากๆ และมีระบบที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตัวนี้เป็นตัว G เป็นตัวท็อป เพราะฉะนั้นฟังก์ชันของเขาก็จะจัดเต็มนิดนึง อย่างระบบ BSM เนี่ยจะอยู่บริเวณกระจกด้านข้าง ก็คือว่าถ้าหากว่าเราขับอยู่ในเลน แล้วมีรถเกิดแบบว่าเสียหลักมาใกล้เรา ระบบ BSM ตรงนี้มันจะแจ้งเตือนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Park Sensor ซึ่งเรามีรอบคันอยู่แล้วนะคะ เวลาที่มีรถเข้ามาใกล้หรือเราใกล้จะเฉี่ยวจะชนอะไรจะมีสัญญาณดังแจ้งเตือนให้เรารู้ตัวค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของระบบฟังก์ชันความบันเทิงนะคะ คันนี้สามารถรองรับได้ตั้งแต่ Radio นะคะ FM AM CD MP3 เพิ่มเติมในส่วนของช่องเสียบ USB แล้วก็ AUX เพิ่มเติมด้วยตรงนี้สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้นะคะ มีช่อง power outlet ให้ 1 ช่องสำหรับชาร์จไฟโทรศัพท์ หรือสำหรับเชื่อมต่อกับกล้องหน้ารถยนต์นั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นที่วางแก้วน้ำให้ 2 จุดนะคะสำหรับใครที่เดินทางแล้วอาจจะมีเครื่องดื่มมีกาแฟต่างๆ ซึ่งเพิ่มความสวยงามตรงที่เขามีแบบเป็นฝาเปิดปิดกดเปิดปิดแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นลายไม้ทั้งหมดค่ะที่ตกแต่งภายในรถยนต์ของคันนี้นะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ คันนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับแบบรถสไตล์ผู้ใหญ่สไตล์แบบผู้นำนะคะ ผู้บริหารประมาณนี้ค่ะ Toyota Camry คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ สามารถขับขี่ได้ง่ายๆเลย ถัดมาบริเวณนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะ แต่จะใช้ได้สำหรับ iPhone 10 ขึ้นไปนะคะ ถึงจะชาร์จไฟบริเวณนี้ได้ ที่เหลือนะคะภายในก็คือสะอาดสวยงามมากๆ ไม่มีส่วนไหนที่แตกชำรุดเสียหายเลย ไฟรูมก็ใช้งานปกติทุกดวง เรียกได้ว่าทุกอุปกรณ์สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ตรงกลางตรงนี้นะคะที่เห็นนี้จะเป็นช่องเก็บของเอาไว้สำหรับเก็บของเล็กๆ น้อยๆ เก็บเอกสารเก็บเศษเหรียญต่างๆ ได้เลยนะคะ บริเวณด้านหน้าของผู้โดยสารด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บของเหมือนกันนะคะ เป็นเก๊ะเก็บของเก็บเอกสาร ซึ่งคันนี้นี่ค่ะ book service ต่างๆ ของเขายังอยู่ครบนะคะ ซึ่งรถทุกคันของเก่งพระราม 9 เราจะเน้นย้ำอยู่แล้วว่าสามารถตรวจสอบประวัติได้ค่ะ ระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์แบบดูโอนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลย สมมุติคนนั่งด้านซ้ายนะคะ รู้สึกร้อนก็อาจจะปรับแอร์ให้เย็นขึ้น แต่คนขับหนาว เราก็สามารถเพิ่มอุณหภูมิให้อุ่นขึ้นได้ มันเป็นระบบดูโอตรงนี้เราสามารถเลือกปรับได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือม่านด้านหลังเป็นม่านบังแดดนั่นเองนะคะ นี่แนนลองกดม่านดูนะคะ สมมุติว่าเวลาขับไปต่างจังหวัดนะคะ เดินทางไกลๆ แล้วเกิดผู้โดยสารด้านหลังเกิดร้อนอย่างเงี้ยก็สามารถเอาม่านขึ้นได้เพื่อบังแดดตรงนี้ค่ะ ดูการในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานด้านหน้า พาไปชมอีกนิดนึงในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันต่อค่ะ ภายในห้องโดยสารของ Toyota Camry คันนี้บอกเลยค่ะว่ากว้างขวางนั่งสบายมาก ไม่ว่าจะเป็น Headroom Legroom นะคะ คือกว้างขวางมากทีเดียวเลยค่ะ ทุกอิริยาบถก็คือสบายมากค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีในส่วนของแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ เพิ่มเติมให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ มีแอร์ตรงนี้ให้ด้วย และบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นพนักพิง ซึ่งมีที่วางแก้วน้ำหรือวางเครื่องดื่มให้อีก 2 จุดนะคะ ตรงหลังพนักพิงตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปิดได้ เพื่อเอื้อมมือไปหยิบของที่อยู่ที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ในกรณีที่ของอยู่ใกล้มือแล้วเราสามารถหยิบได้นะคะ เราเอื้อมไปหยิบได้เลย ก็เพิ่มความสะดวกสบายอีก บางทีของแบบอยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องแบบเดินลงไปเปิดกระโปรงหลังเพื่อหยิบของก็สามารถหยิบได้จากตรงนี้เลยนะคะ แต่ต้องเป็นของที่แบบชิ้นเล็กๆ นิดนึงค่ะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะมีม่านให้ด้วย เป็นม่านบังแดดนะคะ ตรงนี้ เวลาร้อนนะคะ ก็สามารถดึงขึ้นมาแดดได้ค่ะ ไฟรูมติดทุกดวงค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เรียกได้ว่า Toyota Camry คันนี้นะคะ พร้อมใช้งานแล้วก็สวยงามแบบหาที่ติไม่ได้เลยค่ะ เราดูกันจนครบจบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เดี๋ยวเราไปชมราคาเรทผ่อนแล้วก็การรับประกันของคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรถยนต์ Toyota Camry 2.0G สีดำปี 2015 คันนี้นะคะ ราคาแค่เพียง 599,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ผ่อนแค่เพียง 10,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 10,000 ต้นๆ แค่นั้นเองค่ะ แถมยังไม่พอนะคะ พิเศษสุดๆ จากเก่งพระราม 9 เลย คือการรับประกันค่ะ เรามีการรับประกันให้หลังการขายถึง 2 ปีเต็มนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ เกียร์แล้วก็กล่อง ECU ค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เรายังแถมในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนะคะ 1 ปี 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รายการแนนในตัดไปเก่งพระราม 9 เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ได้ใน EP หน้าว่าแนนจะมีรถอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ